ศรีสุวรรณจั่วลม ชะลอเพื่อสอบการทุจริต ไม่ได้เลิกโครงการพระราชดำริ อธิบดีกรมน้ำบาดาลแถลง อธิบดีกรมทรัพยากรน้ำบาดาลยันไม่มีการยกเลิกโครงการพระราชดำริน้ำบาดาล แต่ให้ชะลอไว้ก่อน พร้อมดำเนินการต่อหลังมีการร้องเรียน ยี่สิบเจ็ด โครงการ น้ำบาดาลจัดซื้อจัดจ้างไม่เป็นธรรมถึง เจ็ดสิบสาม เรื่อง ตั้งกรรมการตรวจสอบข้อเท็จจริงแล้ว เจ็ด วันรู้ผล ทั้ง ยี่สิบเจ็ด โครงการเป็นการจัดซื้อจัดจ้างที่ไม่เป็นธรรมมีลักษณะเอื้อประโยชน์ให้แก่เอกชนกลุ่มใดกลุ่มหนึ่ง โดยมีพฤติการกีดกันผู้เสนอราคารายอื่น ไม่ให้เข้าแข่งขันเสนอราคาได้ทำให้เกิดการแข่งขันที่ไม่เป็นธรรมและไม่เป็นไปตามระเบียบจัดซื้อจัดจ้าง ผมมาเป็นอธิบดีกรมทรัพยากรน้ำบาดาลได้ไม่ถึงเดือน ไม่สามารถไปทำอะไรได้ เมื่อมีการร้องเรียนมาก็ต้องตรวจสอบ และผมเหลือเวลาในอายุราชการไม่ถึงหนึ่งปีก็จะเกษียณอายุราชการ ไม่ได้หวังกอบโกย แต่ต้องการทำเพื่อความถูกต้องชัดเจนเพื่อประเทศ เพื่อนำน้ำบาดาลไปช่วยพัฒนาคุณภาพชีวิตของประชาชนเรื่องนี้จากกรณีนายศรีสุวรรณจันยาเลขาธิการสมาคมองค์การพิทักษ์รัฐธรรมนูญไทยได้เดินทางไปยื่นคำร้องที่สำนักงานปปช.นนทบุรีให้ไต่สวนและวินิจฉัยว่า ห้า เจ้าหน้าที่รัฐจากกรมทรัพยากรน้ำบาดาลกระทำความผิดฐานทุจริตต่อหน้าที่หรือกระทำความผิดต่อตำแหน่งหน้าที่ราชการกรณีสั่งยกเลิกการประมูลเจ็ดโครงการพระราชดำริในพื้นที่ภาคอีสานนั้นเมื่อวันที่ ยี่สิบหก ตุลาคม นายธัญญา เนติธรรมกุล อธิบดีกรมทรัพยากรน้ำบาดาล กระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม หรือทส.ได้เปิดเผยว่าตนได้ลงนามในคำสั่งแต่งตั้งคณะกรรมการตรวจสอบข้อเท็จจริง หลังได้รับการร้องเรียนกรณีรายละเอียดคุณลักษณะเฉพาะเกี่ยวกับการจัดซื้อวัสดุอุปกรณ์ การเจาะบ่อบาดาลจำนวน สามสิบเอ็ด รายการ งบกลาง รายการเงินสำรองจ่ายเพื่อกรณีฉุกเฉินหรือจำเป็นเพื่อดำเนินโครงการเพิ่มประสิทธิภาพการบริหารจัดการทรัพยากรน้ำบาดาลเพื่อรองรับสถานการณ์ภัยแล้งและฝนทิ้งช่วงและขอให้พิจารณาทบทวนการประกาศผู้ชนะการประกวดราคาและพิจารณายกเลิกการประกวดราคาจากบุคคลภายนอกจำนวนถึง สิบสอง รายอธิบดียังบอกว่าการจัดซื้อจัดจ้างโครงการของกรมทรัพยากรน้ำบาดาลประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า และ สองพันห้าร้อยหกสิบหก จำนวน ยี่สิบเจ็ด โครงการรวม เจ็ดสิบสาม เรื่องโดยมีการร้องเรียนไปที่ทส.หนึ่ง เรื่องและที่กรมทรัพยากรน้ำบาดาลอีก เจ็ดสิบสอง เรื่องอย่างเช่นโครงการจัดหาแหล่งน้ำบาดาลระยะไกลเพื่อแก้ปัญหาในพื้นที่แล้งซ้ำซากหรือน้ำเค็มโครงการพัฒนาน้ำบาดาลเพื่อเกษตรแปลงใหญ่พื้นที่ สามร้อย ไร่จำนวน เจ็ด เรื่องโครงการพัฒนาน้ำบาดาลเพื่อเกษตรแปลงใหญ่ในพื้นที่ ห้าร้อย ไร่จำนวนอีก เก้า เรื่องโครงการพัฒนาน้ำบาดาลเพื่อความมั่นคงระดับชุมชนรูปแบบที่สองโครงการพัฒนาน้ำบาดาลเพื่อความมั่นคงระดับชุมชนจำนวน ห้า เรื่องโครงการศึกษาสำรวจศักยภาพและการบริหารจัดการน้ำบาดาลแบบผสมผสานเพื่อการอุปโภคบริโภคและการเกษตรระยะที่สองโครงการศึกษาแนวทางพัฒนาแหล่งน้ำบาดาลในพื้นที่ศักยภาพต่ำและเสี่ยงน้ำเค็มเพื่อแก้ไขปัญหาการขาดแคลนน้ำจำนวนสองเรื่องโครงการศึกษาแนวทางพัฒนาแหล่งน้ำบาดาลในพื้นที่ชุมชนขนาดใหญ่เพื่อแก้ไขปัญหาการขาดแคลนน้ำในพื้นที่น้ำเค็มจำนวนสามเรื่องเป็นต้นอธิบดีกรมทรัพยากรน้ำบาดาลบอกว่าทั้ง ยี่สิบเจ็ด โครงการเป็นการจัดซื้อจัดจ้างที่ไม่เป็นธรรม มีลักษณะเอื้อประโยชน์ให้แก่เอกชนกลุ่มใดกลุ่มหนึ่งโดยมีพฤติการกีดกันผู้เสนอราคารายอื่นไม่ให้เข้าแข่งขันเสนอราคาได้ทำให้เกิดการแข่งขันที่ไม่เป็นธรรมและไม่เป็นไปตามระเบียบจัดซื้อจัดจ้างอันเป็นการกล่าวหาว่าการจัดซื้อจัดจ้างของกรมทรัพยากรน้ำบาดาลไม่ชอบด้วยกฎหมายซึ่งอาจจะส่งผลเสียหายและเสื่อมเสียต่อชื่อเสียงของกรมทรัพยากรน้ำบาดาลโดยคณะกรรมการตรวจสอบข้อเท็จจริงมีนายวิทยามีนิสัยเป็นประธานและให้การตรวจสอบให้แล้วเสร็จภายในเจ็ดวันทั้งนี้ถ้าไม่ตรวจสอบการร้องเรียนตนก็จะถูกกล่าวหาว่าละเลยการปฏิบัติหน้าที่เข้าข่ายผิดมาตราหนึ่งร้อยห้าสิบเจ็ดอย่างไรก็ตามการตรวจสอบจะใช้เวลาไม่นานผลออกมาประการใดจะแจ้งให้สาธารณชนได้รับทราบ นายธัญญาบอกว่าผมมาเป็นอธิบดีกรมทรัพยากรน้ำบาดาลได้ไม่ถึงเดือนไม่สามารถจะทำอะไรได้เมื่อมีการร้องเรียนมาก็ต้องตรวจสอบและผมเหลือเวลาในอายุราชการไม่ถึงหนึ่งปีก็จะเกษียณอายุราชการไม่ได้หวังจะกอบโกยแต่ต้องการทำเพื่อความถูกต้องชัดเจนเพื่อประเทศเพื่อนำน้ำบาดาลไปช่วยพัฒนาคุณภาพชีวิตของประชาชน สำหรับโครงการพระราชดำริน้ำบาดาลไม่ได้มีการยกเลิกแต่ประการใดแค่ให้ชะลอไว้ก่อนไม่ได้หยุดดำเนินการต้องดำเนินการต่อเนื่องเนื่องจากเป็นโครงการสำคัญเพราะฉะนั้นการดำเนินการใดๆต้องโปร่งใสทีมสืบจากข่าวได้ข้อมูลในเชิงลึกทราบว่าเรื่องราวที่เกิดขึ้นเพราะใน ยี่สิบเจ็ด โครงการน้ำบาดาลมีผู้ร้องเรียนจำนวนมากร้องเรียนมาที่กรมทรัพยากรน้ำบาดาลลงชื่อและนามสกุลจริงทุกคนบอกกล่าวเรื่องราวความไม่ชอบธรรมความผิดปกติของการประมูลการจัดซื้อจัดจ้างในโครงการนี้ซึ่งการร้องเรียนที่มีชื่อและนามสกุลของผู้ร้องเรียนเป็นชื่อจริงทุกคนสะท้อนภาพว่าข้อมูลการร้องเรียนมีความน่าเชื่อถือมากเมื่อนายธัญญาเนติธรรมกุลอธิบดีกรมทรัพยากรน้ำบาดาลย้ายมาทำงานไม่ถึงเดือนได้เห็นเผือกร้อนชิ้นนี้จึงต้องดำเนินการตั้งคณะกรรมการตรวจสอบการทุจริตทำให้อาจจะขัดผลประโยชน์ผู้ที่เตรียมหัวการประมูลซึ่งในความเป็นจริงโครงการนี้กำลังถูกตรวจสอบเรื่องการทุจริตเท่านั้นสืบจากข่าวรายงาน